เบเบิร์ด Channel มื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกะบะใหม่ของหมอลำใจเกินร้อยของหัวหน้าไอ้บอย ศิริชัยนะครับ กับการขั้นตอน ติดเพชรนะครับ ของพี่ปอนเอ้ยของพี่ปอนมาเนาะเราจะมาดูลายกันเลยอืมอันนี้ก็เริ่มแล่นเส้นของกระบะแล้วครับ เป็นกระบะของแถวหน้าหกคน กระบะใบโพธิ์ครับผม ออกแบบโดย
ครูต้อย
ครูต้อยดีอก
หรือว่าเขาใจดีอุ๊บอย่าง
ไอเบียร์สวยมากวะนะ
ครูต้อยห้องชุดฮะ
นี่น้องเบียร์ว่าสวยมากกว่าซันนะซัน
พูดอะไรก่อน
พี่เบียร์มาเบิ่ง
มึงอยู่ไหนอีเดีย
รอบนี้เราจะไม่ขำกันนะครับ เดี๋ยวจะดู
ของน้องเบียร์นะคะเบียร์ต้องมาเอานะ
อันนี้ อันนี้ท่านในแลนเซียน ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยดี อันนี้ยังมาแลนเส้นอันนี้กำลังเฮ็ดแลนเส้นเดี๋ยวเราสิพาเบิ่งการแล่นเส้นของพี่ปอนนะครับไม่เคยเห็นแบบนี้เลยดี
พูดอะไรวะ
คุณเบียร์
จมูกใหม่น้องเมียสวยมาก
เขาก็สิทากาวร้อน แล้วก็สิเอาเส้นมาติด แล้วก็แล่นเส้นคือจั่งแล่นไม้
มันน้องเบิร์ดแล้วเหรอ
<laughs>
มันน้องเบิร์ดวิ่งมาเหรอ
เขาไม่เคยทำกันหรอก
อย่ามาว่าเถอะเมื่อคืนดิน้องเบิร์ดเมาแล้วเปื่อยว่าน้องเบิร์ดแล้วก็วิ่งมาทางมาบอกเข้าแลนด์ใหม่อยู่พนาสู
เขาก็จะวิบวับวิบวับจักหน่อย เพื่อเพิ่มอรรถรส
มันเหลี่ยมมีแบบมีแบบอยู่
เพื่อให้มีไอ้อิหยังแบบว่าอะไรมากขึ้นเด้อพี่น้อง อืม นี่คือการขั้นตอนที่เท่าใดวะ
ตอนที่สี่สามสี่ถ้ากายมันมันอีกอาจิตอู้ห้าหกละไป
ขั้นตอนที่ สามหนึ่ง ขั้นตอนที่ห้าน่าจะ
น่าจะหา
น่าจะห้า ต่อไปเพิ่นก็สิเอา ก็สิแล้วแต่หน้าตาคนเฮ็ดเด้อครับ คันหน้าตาดีมันก็สิงามจักหน่อย
ก็ดีเลย กูสีกปากมันก็จังสีกกองเข่าจริง อย่าอย่าเอากล้องมาตรงหน้านะเพราะว่าหน้าแรกมัน
ไม่แน่หรอกไหนดูซิ คุยได้อยู่นะนี่ ได้อยู่
ฮ้อน
เขาเนี่ยมันต้องแอบนี้ก่อน ไหนไหนไหน สวยปะ
ใช่ ตอนนี้ก็คือฝนเริ่มลงแล้วนะคะเรียนเชิญนะคะใครอยากทำบุญนะคะฝากไว้ด้วยเขาบอกว่าใครที่อยากได้อย่างใจนะคะไปขอที่หลวงพ่อดำ
ไหนไหน
หลายๆคนบอกว่าที่มาขอแล้วได้จริงๆแต่ว่าไม่ได้ขอแบบ
เนื้อนี้ได้อยู่
มันเวอร์เกินไปนะขอในสิ่งที่จะเป็นไปได้เหมือนเป็นแรง
ก็ดี มันสิออก คือจั่งท่าเต้นเด้อครับ
เหมือนเป็นพลังอ่าไม่เกินแรงกรรม
<laughs> เราก็สิเฮ็ดกะบะคือจั่งท่าเต้นเพราะว่ามันก็ออกกันคือกัน
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ว่างตามบทก็เปิด
เราจะเราจะพาไปดูคนออกแบบนะครับ จะพาไปดูคนออกแบบมีใครอยู่บ้างนะ มีพี่โรเจอร์อยู่ พี่โอ เราก็จะพามาเบิ่ง ผู้ออกแบบ หัวด้วยครับ ครูต้อยด้วยครับ
สวัสดีครับ
ครูต้อยก็ตัดชุดใหม่อีกแล้ว ชุดลำเพลินใหม่นะครับ กับการถือเพชรของพี่โรเจอร์
ไอ้นาย
ที่อาจจะหมุนแป๊บๆนึง
ทำไทยนาย
นี่ เราก็จะพาเบิ่งแบบ แบบว่า ขั้นตอนที่หนึ่งคือออกแบบ แล้วก็มาวาดใส่อันนี้ มาวาดใส่ผ้ากา แล้วเราก็จะไปตีใส่กาว กาวเหลือง แล้วเราก็จะติด แล้วเราก็จะ วางลวด โอ๊ย แล้วก็จั่งมัน แล่นเส้น นี่เห็นบ่ นี่แหละครับกับการเฮ็ดกะบะ ก็บ่ได้ บ่ได้ง่ายอย่างที่คิด และก็บ่ได้ง่าย แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับ เซาจั่งใดวะ มันเซาได้จั่งใดวะ มันเซาได้จั่งใดวะ
เท่าไหร่
เออ
นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่
กดออกรถ อันไหนอันนั้นคือไม่เอา มันจะแท็กไว้หมู
แม่นอยู่บ่ ไม่บอกเลยนะ
กดออกแม่นเลย
อุ้ยบ่ได้คลิปมันเสียเด้
ไม่หาเลย
น่าจะตกลง
มันบอก